ที่สถานีประชาชน
อากาศที่ร้อนจัดอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ในปีนี้ พืชผลทางการเกษตรได้รับผลกระทบหนัก เช่นเดียวกับกลุ่มเกษตรกรปลูกมะพร้าวน้ำหอมอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้น เนื่องจากมะพร้าวขาดคอ ผลผลิตน้อยลง ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อรายได้และแรงงาน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนสัญจรนะครับวันนี้นะฮะเรามาปักหลักนะครับอยู่ที่วัดหลักสี่ราชสโมสรที่บ้านแพ้วสมุทรสาครครับเนื่องจากว่ามีภารกิจหลักในการที่จะยกระดับนะครับเรื่องของโลกเดือดครับวันนี้พบกับผมธีรเดชงามเหลือนะครับ
ค่ะ ดิฉันธิดารัตน์อนันตรกิติค่ะ
ที่บอกไปนะว่าโลกเดือดเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเองลองสังเกตดูอย่างเราสองคนเนี่ยนี่เพิ่งเข้ารายการนะเหงื่อนี่มาละ
เหงื่อไหลมันร้อนมากพี่เดียวค่ะ
ร้อนไวนะมากันในตอนเช้าครับโอ้โหอากาศร้อนเหลือเกินได้ยินเหมือนกันนะครับว่าผู้สูงวัยเนี่ยเจออากาศร้อนไปเป็นลมแดด
ค่ะ
และลองจินตนาการดูนะฮะอย่างพืชผลการเกษตรสวนมะพร้าวในพื้นที่ราชบุรีสมุทรสาครแบบนี้ บอกว่าผลผลิตเนี่ยมันลดน้อยลง
โดยเฉพาะมะพร้าวค่ะมะพร้าวเนี่ยเวลาที่มันออกมันต้องออกช่อออกดอกก่อนใช่ไหมคะจะกลายเป็นผลปรากฏว่ามันไม่ถึงผลพี่เดียวค่ะมันหลุดก่อนเพราะว่าอากาศมันร้อนจัดฉะนั้นวันนี้เราต้องมาหาทางออกกันแล้วค่ะว่าชาวสวนมะพร้าวจะอยู่รอดต่อไปได้อย่างไรมีวิธีแก้ในรูปแบบไหนค่ะ
ครับ ครับ นะแต่ว่าคุณผู้ชมนะสามารถที่จะมีการติดตามช่องทางการติดต่อของเราได้นะใครเดือดร้อนโทรมาที่
027902111 ค่ะเป็นเบอร์รายการสถานีประชาชนนะคะหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางค่ะคือผ่านทางช่องทาง LINE ค่ะ LINE ID @ ร้องทุกข์ไทย PBS ต้องบอกว่าตอนนี้ร้องทุกข์ได้ทุกเรื่องเลยนะปกติแล้วเนี่ยเราจะเปิดรับเรื่องร้องทุกข์ทุกออนไลน์
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เกษตรกรก็ร้องทุกข์เข้ามาเช่นเดียวกันเพราะว่าเดินหน้าต่อไม่ได้ค่ะ
นะเราเลยต้องมีการยกระดับไงฮะเชิญนักวิชาการมาพูดคุยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับมาร่วมแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านตามที่เขามีการร้องเข้ามาจำได้ว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยเราก็มาลงพื้นที่ในละแวกนี้นั่นแหละมาคุยเรื่องของสวนมะพร้าวนะผลผลิตน้อยลงผมคุยกับทีมงานเนี่ยผมอยากกินน้ำมะพร้าวมาก
ค่ะ ค่ะ
ขอมาหลายครั้งละ
ไม่มีหรอกค่ะเพราะมันน้อยปีนี้
มันน้อยลงจริงนะฮะแล้ววันนี้สาสีเรื่องนะฮะเขาลงไปสำรวจมาตามสวนมะพร้าวเนี่ย ไปสำรวจก็ได้ข้อเท็จจริงมานะครับว่าเอ๊ะ ผลผลิตหายไปกว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งนะ
ค่ะ
มากกว่า50%ฮะตัวเลขเนี่ยพุ่งขึ้นไปครับ80%เลยมันกระทบถึงชาวสวน กระทบถึงการส่งออกด้วยไหมและก็ไปกระทบกับแรงงานในพื้นที่ด้วยหรือเปล่าวันนี้ฮะจึงมีการรวบรวมข้อมูลมาสรุปกันในวันนี้พร้อมกับมีการหาทางออกกันแต่ว่าก่อนอื่นติดตามจากรายงานก่อนนะครับ ตรงครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในการที่จะรับประทานน้ำมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวมากนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าได้คุยกับทีมงานก่อนหน้านี้เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่แถบนี้เนี่ยอยากจะรับประทานเหลือเกินจนกระทั่งมาทราบว่าโอ้โหอากาศร้อนผลผลิตน้อยราคามะพร้าวก็พุ่งสูงขึ้นแต่ทีนี้เนี่ยจะทำยังไงฮะ ให้คนทุกสาขาอาชีพสามารถจับต้องได้และเรื่องของการส่งออกเราก็ต้องมองให้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ
ถึงแม้ว่าปริมาณจะน้อยคุณผู้ชมค่ะแต่นักข่าวของเราไปชิมมาแล้วค่ะคุณภาพยังคงสูงหวานหอมเหมือนเดิมนะคะฉะนั้นค่ะวันนี้ต้องมาพูดคุยกับเกษตรกรและตัวแทนจากภาคต่างๆกันว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องของภัยแล้งได้อย่างไรค่ะตัวแทนจากเกษตรกรท่านแรกค่ะชื่อว่าคุณปรีชารักษาราชค่ะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมค่ะท่านที่สองค่ะท่านเวโรจน์วงศ์ประดู่ค่ะเลขาสมาคมมะพร้าวน้ำหอมไทยค่ะ ท่านที่3ค่ะท่านชัยภพสุขศรีค่ะตัวแทนบริษัทส่งออกมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านที่4ค่ะท่านอภิวัฒน์สวัสดิ์ปรุค่ะท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาดำเนินสะดวกสำนักงานชลประทานที่13จากกรมชลประทานค่ะท่านที่5ค่ะท่านครองศักดิ์ส่งรักษาค่ะรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะท่านที่6ค่ะอาจารย์เสรีสุภราทิตค่ะผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เริ่มต้นจากพี่ปรีชาก่อนแหมปีนี้เสียดายความจริงปกติแล้วเราจัดรายการกันพี่เดียวจำได้ไหมปีที่แล้วมะพร้าวนี่เต็มหน้าเราเลยนะปัจจุบันปีนี้ไม่มีเพราะผลผลิตน้อย
10 กว่าบาทที่เราได้มามันยังไม่เพียงพอหรือว่ายังไงฮะ
ปริมาณมันไม่มีไงปริมาณมัน
อ๋อเพราะมันน้อยมันได้น้อย
ใช่ คือมันอาจจะเป็น2ต้น1ลูกเนี่ย
ครับ
เปรียบเทียบก็คือง่ายๆว่าพันต้นมันไม่ได้พันลูกอ่ะ
ครับ
บางทีขนาด20ไร่เนี่ยเขาวิ่งหากันเป็น100ลูกนะครับ
ครับครับก็ไม่มีไม่พอให้เขา
โอ้
ใช่
ขายได้น้อยเพราะของไม่มี
แล้วถามว่าเราจะมีกำลังไปซื้อเครื่องจักรแบบนี้ไหม
โอ้
นะครับ
ค่าปุ๋ยก็แพงน้ำมันเชื้อเพลิงก็แพง
ฮะ
ต้อง
เอาล่ะจะเห็นปัญหากึ่งหนึ่งแล้วนะคะผลผลิตมันน้อยแต่รายจ่ายที่ต้องจ่ายมันกลับสูงเพิ่มมากขึ้นมันสวนทางกันแล้วนะคะคราวนี้ถามคุณเวโรจน์หน่อยคุณเวโรจน์เนี่ยเป็นคนดูภาพรวมทั้งหมดของสวนมะพร้าวก็ว่าได้
ต้องครับ
ครับ
ถูกต้องไหมคะคุณเวโรจน์ปีนี้ที่เจอปัญหาอยากจะให้แก้ไขตรงไหนก่อน
ครับ ครับก็ วันนี้มาแทนท่านนายกสมาคมเนาะ จรัญเจริญทรัพย์ครับก็ ทางสมาคมมะพร้าวน้ำหอมไทยเนี่ยครับก็พยายามที่จะรวมทุกภาคส่วนในวงการมะพร้าวเข้ามาช่วยร่วมกันแก้ปัญหาครับผม
อืม
อันดับแรกเนี่ยอย่าง ผลกระทบต่อมาจากเกษตรกรเนาะก็จะเป็นทีมตัดนะทีมตัดก็อยู่นี้ด้วยก็ต้องรับภาระของค่าโสหุ้ย
ครับ
ค่าน้ำมันรถค่าลูกแรงลูกน้องนะไปตัดแต่ละสวนได้มะพร้าวมาแค่หยิบมือ ได้มา102ลูก100 200ลูก500ลูกอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาต้องจ่ายค่าแรงทีมตัดเป็นวันวันวันละ500วันละพัน
โอ
ครับเขาก็ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายของพ่อค้าแม่ค้าแล้วยังส่งผลไปถึงอีก
้
พ่อค้าแม่ค้าปลายทางมะพร้าวแพงจัดเลยขายยาก
ครับ
ต้นทุนการที่จะรับมา ก็สูงครับก็ส่งผลกระทบทีนี้
อืม
ปัญหาณตอนนี้นะครับทางสมาคมก็เล็งเห็นว่าเกษตรกรยุคใหม่ตอนนี้ จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการผลิตนะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนแล้วก็รับมือกับวิกฤตการณ์โลกเดือดในขณะนี้
อืม
ครับผมที่มองไว้ก็คือผลกระทบระยะกลางเนี่ยคือเราจะต้องมีทำเกษตรก็จะต้องมีการเตรียมน้ำเตรียมรับมือมีแหล่งน้ำเอาไว้ให้พร้อมนะครับอันดับที่2ก็คือเราต้องการความช่วยเหลือของหน่วยงานใดที่จะมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมะพร้าวในการที่จะรับมือสถานการณ์โลกเดือดตอนนี้ว่ามะพร้าวเราเนี่ยมะพร้าวน้ำหอมนะ
ฮะ อืม ครับ
จะต้องใช้ มีการควบคุมอุณหภูมิมีการทำความชื้นในสวนในแปลงอย่างไรให้น้ำมากน้อยขนาดไหนอันนี้ต้องการนักวิจัยเข้ามาช่วยเหลือสมาคมเรา
อืม ครับ
ครับในการที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวทั่วไป
อ๋อแต่คือว่าในเบื้องต้นคือว่าเราก็ช่วยตัวเองอยู่
นะครับ ตอนนี้ก็ยังช่วยตัวเองแล้วก็คือเราคือใช้ประสบการณ์แล้วก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันผิดที่เราทำอยู่เนี่ย
อ๋อใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นตั้งแต่อดีตเนี่ยมาปรับใช้แต่
ครับ ใช่ มาปรับใช้
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยส่งเสริมด้วย
ใช่แล้วช่วยยืนยันว่าที่ทำไปมันถูกหรือมันผิด มันก็เป็นต้นทุนที่เสียเปล่าอะไร
อ๋อ ฮะ
ถ้ามันถูกต้องก็โอเควินวิน
คือไม่อยากลองผิดอยากจะลองถูกอย่างเดียวเลยจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะแบบนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ต้องมีการทดลองนะเราทำกันเองก็
ครับ
กึ่งมั่ว
ฮะฮะฮะ
ใช้ความรู้สึกเอา
คืออย่างที่แบบว่าใช้หัวฉีดแรงๆแล้วลงทุนกันเยอะๆว่าเอ้ยถูกต้องหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ครับ เราก็รู้สึกว่ามันเย็นมันสบายมันช่วยให้ลดอุณหภูมิได้แต่จริงๆแล้วมันใช่หรือเปล่า
อ๋อ ครับครับอ๋อนี่คือการปรับตัวของเขานะฮะแต่ว่าเนี่ยพอเราเห็นภาพรวมแล้วได้คุยท่านเลขาแต่ว่านี้เดี๋ยวจะดูส่งออกหน่อยแล้วกัน
ครับ
ส่งออกนี่กระทบขนาดไหนยังไงฮะในเมื่อถ้าเกิดว่าเราได้รู้แล้วต้นทางมันเป็นแบบนี้ผลผลิตน้อยลงครับ
แต่ว่าผมคิดว่า ราชบุรีเนี่ยฝนจะดี
ผลจะดี
นะผมยืนยันฝนดีจากกรกฎานะฝนจะดี
คือในปีนี้ใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ใช่ใช่ที่เกิดปัญหาเนี่ยมันไปเกิดปัญหาตรงบริเวณรอยต่อกับนครปฐมเนี่ยเราดูภาพเราเห็นชัดเลยมันร้อนจัดตรงนครปฐมนะฮะแน่นอนนะบ้านแพ้ว
ครับ
ของดำเนินสะดวกมันอยู่รอยต่อตรงนี้ทั้งนั้นนะแต่ถ้าไปทางฝั่งตะวันตกเนี่ยมันไม่มีปัญหาเรื่องร้อน
โอ้ ฮะกรกฎาฝนดีเนี่ยถามกรมชลฮะแบบนี้
อ๋อ
ครับ
ท่านหัวหน้าฮะพอจะผลักดันได้ไหมฮะพอจะนำสู่แบบระดับนโยบายได้ไหมหรือว่าเขาต้องมีต้นทุนในการ ไปขุดอะไรอย่างเงี้ยเตรียมน้ำอย่างเงี้ยพอผลักดันได้ไหมฮะ
ใน ขอบเขตความรับผิดชอบของผมก็คือ จากข้อมูลที่ได้รับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับไปทำรายงานเสนอท่านผู้อำนวยการโครงการนะครับเพื่อเสนอ
อ๋อ
ค่ะ
ผู้ใหญ่พิจารณาต่อไปนะครับ
ครับ
ไปในทิศทางที่ดีขึ้นถามพี่ปรีชาหน่อยเมื่อสักครู่นี้ฟังอาจารย์เสรีดิฉันมองแล้วแหละต้นทุนในกระเป๋าอาจจะมีน้อยลงนะแต่ดูเหมือนต้องจ่ายออกไปมากขึ้นถ้าหากเราต้องมีต้นทุนน้ำเองคือขุดบ่อค่ะเกษตรกรรับไหวไหมสมมุติถ้าหากต้องขุดจริงๆ
ก็ตอนนี้เกษตรกรชาวสวนมะพร้าวที่ดำเนินสะดวกเนี่ย หนึ่งร่องหนึ่งคลอง เมื่อหนึ่งร่องหนึ่งคลองเนี่ยเขาก็จะเอาแบ็คโฮเล็ก ซึ่งแบ็คโฮเล็กเนี่ยมี2ประเภทก็คือ1เดินสะพาน
ค่ะ
เดินสะพานเนี่ยเขาสามารถขุดลงไปได้ประมาณ50 เซนถึง1 เมตร วิธีหนึ่งวิธีที่2ก็คือแบ็คโฮเล็กที่เป็นทุ่นลอยน้ำอยู่ในคลองในสวน ก็ใช้วิธีเดียวกันก็ที่บ้านผมเนี่ยที่ประสบปัญหาน้อยเพราะว่าเราเตรียมขุดร่องคลองให้ลึกไว้แล้วเพื่อตักตวงน้ำไว้ก่อน
อืม
นะครับเพื่อตักตวงน้ำไว้ก่อนอย่างน้อยก็ทำให้การ ลดสภาวะ ร้อนมากเพราะว่าเมื่อมีน้ำความร้อนความชื้นมันก็เกิดนะครับขอบคุณ
ครับครับอ๋อยิ่งถ้าเกิดว่าขุดลึกไปเก็บน้ำได้มาก
ถูกต้องครับ
แต่ก็ต้องเป็นห่วงเกษตรกรหรือว่าชาวสวนอื่นๆเดี๋ยวถามท่านเลขาฮะท่านเลขาเวโรจน์ฮะแบบนี้
ครับ
ได้ข้อมูลจากท่านอาจารย์เสรีไปแล้วฮะกรกฎาคมฝนน่าจะดีขึ้นนะฮะอย่างนี้จะเตรียมรับมือหรือว่าเราจะไปกระจายข้อมูลให้กับ ชาวสวนยังไงบ้างฮะ
ครับก็ชื่นใจนะครับถ้าปีหน้ามันดีขึ้นแต่เราก็เป็นห่วงว่าถ้าวงจรนี้มันกลับมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วเราไม่ทำอะไรนะตอนนี้ มันก็จะเป็นปัญหาขึ้นมาอีกแล้วถ้ามันเกิดบ่อยๆทีๆเนี่ยวงจรของมะพร้าวเนี่ยมันอาจจะล้มได้นะครับทั้งผู้ประกอบการเอง ผู้ขายเองแล้วก็ลูกค้าอาจจะเปลี่ยนหันเหไปบริโภคสินค้าประเภทอื่นก็อย่าลืมว่ามะพร้าวตอนนี้ก็ส่งออกเป็นอันดับ2ของประเทศไทยเนาะ
ค่ะ
โอ
มูลค่าการส่งออกเป็นน้องๆทุเรียนเท่านั้นเอง
้
เศรษฐกิจไทยค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ฉะนั้นตอนนี้
คือไม่อยากให้ล้มอยู่แล้ว
ยังคงต้องรอนักวิชาการอยู่ใครฟังอยู่ใครมีทางออกติดต่อมาได้